ได้ข่าวมาว่าส้มตำร้านนี้แซ่บเวอร์วังมาก เป็นร้านส้มตำฟิวชั่นที่รวมวัฒนธรรมทั้งอีสานกลางใต้ ออกมาเป็นเมนูสุดอร่อยหลากหลายที่มีให้เลือกในร้านมากกว่า100เมนู
ใช่
ควบคุมคุณภาพและวัตถุดิบจากเจ้าของร้านเอง อร่อยแซ่บถึงใจในราคาที่จับต้องได้
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้านส้มตำคุณวาวสาขาเกษตรนวมินทร์บรรยากาศร้านสวยสะอาดเป็นกันเองให้ feel เหมือนนั่งทานอยู่ที่บ้านกับครอบครัวและสำหรับใครที่มาเป็นกรุ๊ปหรือครอบครัวใหญ่ต้องการความเป็นส่วนตัวทางร้านก็มีบริการห้องคาราโอเกะไว้รองรับได้ถึง
ให้
40 คนเลยนะแนะนำให้จองล่วงหน้ากันได้เลย
วันนี้โชคดีได้เจอคุณวาวเจ้าของร้านมาทำให้ทานเองเลย และที่สำคัญเรื่องฝีมือในการทำนี่ต้องยกนิ้วให้
เลย
แต่ละจานที่เสิร์ฟมาคือหน้าตาดีทุกจานบอกถึงความใส่ใจมากจริง
บ่ง
ๆ ค่ะ วันนี้เราสองคนพาคุณพ่อคุณแม่มาทานด้วยจัดมาหลายเมนูที่เป็นตัวเด็ดตัวตึงของร้านมาเลย
ค่ะ
เริ่มที่เมนูแรกกับตำเส้นเล็ก เส้นเล็กคือเหนียวนุ่มได้ใจ น้ำส้มตำที่รสชาติเข้มข้นจัดจ้านเครื่องเส้นมาแบบทุกอณูที่ร้านจะใช้น้ำมะนาวสดคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้าต้มสุกทำให้มีกลิ่นหอมอร่อยไม่คาวตักทานพร้อมกับหมูยออุบลแซ่บสะใจไปเลย
เมนูที่ 2 นี่เซอร์ไพรส์มากมีผัดกระเฉดกุ้งโดยคุณวาวเส้นหมี่ขาวคัดพิเศษนำมาผัดคลุกเคล้ากับน้ำซอสสูตรเฉพาะของทางร้านกับกุ้งที่คัดสรรมาแบบตัวโตๆและยอดกระเฉดอ่อนๆอร่อยจนจะ
กับ เส้น ผัดกับ อร่อย
crazy รสชาติเข้มข้นแบบนี้รับรองมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้แค่มาที่นี่ก็จะได้ทานยำใบเหลียงราชินีผักพื้นบ้านภาคใต้ใบสวยๆใหญ่ๆมาโดยเฉพาะนำมาทอดแบบกรอบๆคู่กับน้ำยำรสชาติเด็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดครบรสเป็นเมนูที่ต้องลองจริงๆ
และ ผัด เสิร์ฟ เป็น
ไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง
จานนี้กับตำผลไม้ที่คัดสรรผลไม้สดหวานๆฉ่ำๆมาหลายชนิดคลุกเคล้ากับน้ำส้มตำรสชาติเข้มข้นจัดจ้านโรยด้วยถั่วลิสงที่คั่วใหม่ทุกวันอร่อยครบรสทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดจานนี้ขอยกนิ้วให้เลยและยังมีปีกไก่ทอดดอกเกลือที่ใช้ปีกไก่คุณภาพจากเบทาโกรร้านจะใส่ดอกเกลือในการหมักซึ่งจะมีความเค็มน้อยกว่าเกลือทั่วไปและนำมาทอดจนเหลืองกรอบในน้ำมันที่ใหม่เสมอจึงได้ไก่ที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยแรงมาก
ที่ คลุก
ปิดท้ายกับลาบเป็ดจานนี้ที่ห้ามพลาดร้านเลือกใช้เนื้อส่วนอกเป็ดมาทำได้
จึง
texture เนื้อเป็ดที่เคี้ยวนุ่มไม่แข็งกระด้างมาได้รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องตักทานแบบหยุดไม่ได้เลย
ปรุง
ถ้ารู้ตัวเป็นสายแซ่บก็ควร
จริงๆ
save คลิปนี้ไว้ด่วนๆรีบจับมือเพื่อนและครอบครัวมาทานของอร่อยกันได้เลยที่ร้านส้มตำคุณวาวนะครับ
มาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย